ถ่ายคลิป 7บ้านหินลูกช้าง หมู่ 16ละแม เนิน ปลาดุกย่าง
แล้วก็
เอาท่านลอง
นะครับ
ทำอะไรสวัสดีครับ
เพื่อ นะครับเพื่อ ตลาดไทยเที่ยม มีหลายแห่งด้วยกัน
บ้านลุ่มพะวา ร้านน้ำหมู่ 8คนผาโศก มันไม่ นี่มา
ก็สั่งเขาไว้แล้วสั่งไว้เลย
มา
แล้ววางไปไหนนะ
เอาฝัน เขียนลงที่หัวใจ บอกตัวเองไว้ จะสู้มันสุดแรงขอให้ที่เราสู้
ส่วนใหญ่ก็เดินทางมาจาก ที่29ใช่ไหมครับอำเภอเขาใหญ่ ใช่ไหมครับ พญานาค ทุกวันอาทิตย์นะครับเราพบกันนะครับ
ที่ปรึกษา ตลาดใต้เคี่ยมนะครับดูแลลานวัฒนธรรม
ครับ
ที่
เนี่ยพี่คนนี้ประธานบริหารตลาด
ทุกคนทราบก็เรียกอาจารย์ชอบนะครับ
กำนันครับเนี่ย
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ
ครับ นี่เนี่ย
นะเก่ง
ญาติญาติ
ดูแลดีไอ้แบบว่าทำให้ดูดี
ทุกท่าน นะครับ พ่อแม่พี่น้อง คือทุกคนที่แจ้งกับแม่ค้าว่า
อันนี้
เพลงที่สองที่ได้เริ่มซ้อมก็ถือว่าท่านได้ซ้อมทำกิจกรรมสนุกสนานกับคนที่มาเที่ยวก็คือรักชุมพรนะครับ แจ้งว่าวันนี้สองเพลงเพลงที่สองก็อาจจะมีแม่ค้าบางท่านที่ ยัง ไม่เข้าใจท่วงท่าแต่ผมถือว่าญาติที่มาเที่ยวก็จะได้ดูในลักษณะของทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดอายไม่เป็นเรื่องที่ผิดพลาดเพราะวันนี้เรียนว่า ตลาดใต้เคี่ยมนั้นเกิดจาก4ตำบล47หมู่บ้านแม่ค้าทุกคนจะเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านใน4ตำบลก็เหมือนกับมัคคุเทศก์เหมือนกับเจ้าบ้านวันนี้ญาติมาเยี่ยมบ้านก็คือคนที่มาเที่ยวอยากให้ท่านวันนี้ท่านมาเที่ยวที่บ้านเยี่ยมบ้านอาหาร1ต้องสะอาด2ราคา3ความอร่อยเราให้มาเป็นอันดับที่3ก็เรียนว่าตลาดใต้เคี่ยมเป็นตลาดที่น้ำไม่เต็มแก้วเมื่อญาติมาแล้วก็มีอะไรที่
เนี่ยดู
ต้องเติมเต็มก็ฝากว่าท่านได้บอกกล่าวผ่านแม่ค้าไปบอกกล่าวผ่านคณะกรรมการบริหารตลาดนะครับจะนั่งอยู่ที่กองอำนวยการ นะครับหรือจะมีผู้ใหญ่บ้านนะครับใส่เสื้อแบบคล้ายๆผมหรือเสื้อฝ่ายปกครองคือกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านเป็นคณะกรรมการบริหารตลาดนะครับเป็นโครงสร้างหลักของแต่ละหมู่บ้านนะครับผมจะใช้เสียงไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวก็จะอยู่ในใกล้ช่วงกิจกรรมนะครับซึ่งบนเวทีอย่างนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพี่ช่อกับ ประธานที่คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ก็คือท่านอาจารย์สายันพรหมมงคลนะครับท่านจะมาดูแล ตลาดอยู่ในทุกวันอาทิตย์นะครับเชิญท่านอาจารย์สายันครับเชิญพี่ชอบครับ
นะครับขอบคุณท่านกำนันณรินทร์
คนละไม้คนละตัว
พันเจริญนะครับประธานบริหารตลาดใต้เคี่ยม พี่น้องครับเหมือนที่ท่านกำนันบอกนะครับว่าเที่ยงวันบันเทิงชื่อมันชัด ว่าเที่ยงวันก็คือ 12 นาฬิกา ภาคบันเทิงวันนี้และทุกวันก็คือ แม่ค้าทุกคนจะวางทุกอย่างที่ในร้านเพื่อออกมาสู่การได้รำที่หน้าร้าน ตรงนั้นคือสิ่งที่ทำเป็นประจำแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยุติการบริการอาหารเครื่องดื่มไว้ชั่วคราว 5 นาที
มีการยกเว้นไหม
ไม่ยกเว้นแม้แต่ร้านกาแฟ
โอ้โห
นะครับกำนันบอกว่าร้านกาแฟก็ต้องออกมารำ
<laughs>
นะครับ
โอ้
ไม่มียกเว้นไม่มีวงเล็บนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกซุ้มร้านกำนันกำลังดูอยู่
ครับ
นะครับว่าความพร้อม ความรักความสามัคคีความเอาใจใส่ เอาใจเราใส่ในความสุขของคนนะครับท่านกำนันนรินทร์ในฐานะประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับและ
อำเภอละแม
จะจัดวิ่ง การกุศลนะครับ ท่านบอกว่าน้ำ
เลยไหม
ผมจะนับที่9
ถ้าอาจารย์สายันไป9เราก็ต้องนับ8
นะครับ8 7กำนัน ยังไม่ออกมาเลยเดี๋ยว
5 เพราะฉะนั้นเมื่อกำนันถือไม้นะครับทุกร้านค้าต้อง
ทุกคนนะครับทุกคนในร้านทุกคนในร้าน ขึ้นมาวันนี้ก็ได้ มาวันนี้สองเพลงนะครับเดี๋ยวเพลงที่สองพร้อม เพลงนี้ สองเพลงด้วยนะครับ ญาติๆนะครับที่มาเที่ยวตลาดได้เที่ยวทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็มีความ
คนขับแท็กซี่
กลายเป็นแรงงานถูกกดราคา มาเสียเบาได้บอก ใจใจอกตาเอามาเด้อ
เด้อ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 
มีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน
หลายคนเลย เด็กเพลง
นี้นะครับทุกร้านต้องยุติ
คลองลักเดียวตลาดใต้เคี่ยม สะพานลักเดียว
ทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรติดจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา เอาละว่าเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงไก่นอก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 แดกนั่นสับตบ ตบตบตบรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงไก่นอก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 แฟนนั่นสัตว์ตบ ตบตบตบรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิด
กลับบ้านเดิมเคียง
โอ้สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนครับ มาจากเวียงซ่ากันนะนี่ ฮะสวัสดีทุกคนครับ ตลาดใต้เคี่ยมยินดีต้อนรับ
ครับผม เดี๋ยวก็ปิดตลาด
ลู
ที่หนุ่มน้อยลงคอ